โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทและก็หลานๆนะคะ จะมาเล่นน้ำตกกันในป่าแบบชุ่มฉ่ำมากๆเลยก่อนที่จะเล่นน้ำตกนะคะ
แต่
ด้วยความที่เดินมาไกลเลยค่ะ ทุกคนหิวกันพอดีไหนๆก็อยู่ในป่าแล้วนะคะ
ใน
เดี๋ยวลวดทำกับข้าวให้เลยจ้ะทุกคนวันนี้เสนอเป็นเมนูผัดผักกูดร้อนแบบนี้ผักกุดอร่อยนะ
หน้า
ไม่เลี่ยนด้วยกล้วยไม้ป่าก็สวยหลังจากเด็ดผักกุดกันเสร็จเราก็ไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ
ดอก หลัง
หลานๆทั้งสองก็ช่วยกันล้างช่วยกันเด็ดน้องแพทก็นั่งก่อไฟแบบชิลๆมากๆเลยนะคะบรรยากาศคือดีสุดๆหลานก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
ส่วน หลาน
ทั้งที่ในใจคืออย่าเล่นน้ำมาก แต่ก็ช่วยเตรียมเด็ดผักกุดจนเสร็จนะคะ เรียบร้อยจ้าตั้งกระทะเลยแล้วกันนะคะ
ขอ
พอตั้งกระทะเสร็จปุ๊บใส่น้ำมันที่เตรียมไว้น้ำมันเริ่มร้อนนะคะทำการใส่กระเทียมลงไปโคเลโคเลสักหน่อยด้วยเนื้อหมูที่เตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ
น้ำ ต่อ
ทั้งหมดนี้คือเอามาจากบ้านหมดเลย ยกเว้นผักกุดที่เก็บมาสดๆใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เนื้อเราก็ดีที่เราจะใส่ผักกุดลงไปเลยกระทะคือเขียวขจีขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ใน
บวกกับบรรยากาศเวลานี้นะคะ รู้สึกชุ่มฉ่ำแล้วก็สบายมากๆเลยจ้าได้มากันแค่3คนนะคะ
ไม่ได้
น้องกระผูกก็มาด้วยเวลาปรุงรสละจ้าทุกคนรอไม่ไหวแล้วคือหิวมากปรุงที่ใส่ลงไปนะคะพริกเกลือผงนัวจ้าไม่ได้ใส่อะไรมากเลยนะคะ
ถึง เครื่อง ไม่
เอาแบบง่ายๆสบายๆเลยจริง
เอา
ๆ คือชอบแบบนี้ด้วยแหละนี่ขนาดใส่เครื่องปรุงแค่นี้นะคะ กลิ่นคือหอมมากๆเลยจ้าไปผัดมาตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำการใส่ถ้วยเลยจ้าข้าวบ้านๆง่ายๆ
ผัด กับ
หน้าตาออกมาประมาณนี้พอใช้ได้ไหมคะสำหรับน้องแพทนี่คืออร่อยเลยจ้ามีแกงผักกาดด้วยนะผักกาดเป็นมัดแบบนี้แกงแบบโบราณนะ
แต่ แกง
แกงแบบง่ายๆเหมือนกันในถ้วยเล็ก
ส่วน
ๆ ก็จะเป็นน้ำพริกดำจ้ากับข้าวบ้านๆง่ายๆก็จริงนะคะ
เป็น
แต่บรรยากาศคือดีมากๆเลยคนคือหิวสุดๆหม่ำกันไม่หยุดเลยนะคะ
ทุก
รวมไปถึงกระผูด้วย กินแบบอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ กินข้าวเสร็จพักได้สักพักหนึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่นน้ำกันแล้วนี่แล้วก็น้องมือมือนะคะ
จะ
หลานชายหลานสาวน้องแพทคือสนุกกันมากๆเลยจ้าทางมาไกลขนาดนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเองนะคะ
เดิน
เพื่อหลานๆเห็นบ่นกับน้องแพทหลายครั้งแล้วนะคะ
เพราะ
ว่าอย่าไปเล่นน้ำตกที่นี่เห็นหลานๆเล่นกันอย่างมีความสุขแบบนี้น้องแพทก็มีความสุขไปด้วยเลยจ้าดูไปดูมาก็อดใจที่จะไม่เล่นไม่ได้เลยนะคะ
พอ แต่
ก่อนกลับบ้านขอเล่นนิดนึงแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านจ้ากลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย
และ